สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ Analysis of Variance นะคะ ANOVA หรือว่าการวิเคราะห์ความแปรปรวนโดยใช้โปรแกรม Jamovi ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ หรือว่า ANOVA การทดสอบสมมติฐานความแตกต่างของค่าเฉลี่ยประชากร ตั้งแต่ สาม ค่าขึ้นไป หรือความแตกต่างค่าเฉลี่ยหลายระดับที่ส่งผลต่อตัวแปรตาม การตัดสินใจเชิงธุรกิจบางครั้งนะจะต้องพิจารณาความแตกต่างของค่าเฉลี่ยประชากรที่มีมากกว่า สอง ประชากร การวิเคราะห์ความแปรปรวนมี สอง แบบค่ะ ก็คือการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว ก็คือ one way ANOVA และการวิเคราะห์ความแปรปรวน สอง ทางก็คือ two way ANOVA ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสถิติทดสอบค่ะ การวิเคราะห์ความแปรปรวนจะใช้ตัวสถิติทดสอบก็คือตัวตัวสถิติ F ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนของความแปรปรวนระหว่างค่าเฉลี่ยของแต่ละประชากร หรือแต่ละกลุ่ม กับความแปรปรวนเฉลี่ยภายในประชากรเดียวกันหรือกลุ่มเดียวกันค่ะ ซึ่งตัวสถิติ F นะคะ จะมีการแจกแจงแบบ F หรือว่า F distribution นะคะ ดังนั้นการทดสอบสมมติฐานจะพิจารณาจากตัวสถิติ F ถ้าค่าสถิติ F เนี่ยมีค่ามากกว่าค่าวิกฤต ด้วยระดับนัยสำคัญอัลฟาแล้วก็ค่าองศาความเป็นอิสระนะคะที่ k ลบหนึ่งแล้วก็ n ลบ k ค่ะ แทนด้วย f เล็กนะคะ ค่าอัลฟา k ลบหนึ่งแล้วก็ n ลบ k ค่ะ แสดงดังรูปค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวนะคะ หรือว่า one way ANOVA คือใช้ในการทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประชากรที่มีมากกว่า สอง กลุ่มขึ้นไป ประชากรที่นำมาทดสอบนะคะ จะมีความแตกต่างกันเพียงลักษณะเดียว หรือสนใจแล้วก็ต้องการศึกษาตัวแปรเพียงลักษณะเดียวค่ะ ตัวแบบการวิเคราะห์นะคะ ก็คือ xij เท่ากับค่า mu บวกกับค่า alpha j บวกกับค่าความแปรปรวน ij ค่ะ ค่า xij นะคะ ก็คือข้อมูลจากหน่วยทดทดลองที่ i ที่รับที่รับ treatment ที่ j เมื่อ i เท่ากับ หนึ่ง สอง ไปจนถึง nj ค่ะ และ j ก็คือ หนึ่ง สอง ไปจนถึงค่า k ค่ะ ส่วนค่า mu นะคะก็คือค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมดค่ะ ส่วนค่า alpha i นะคะก็คือผลกระทบจาก treatment ที่ j ค่ะ ส่วนค่าความคลาดเคลื่อน ij นะคะก็คือความคลาดเคลื่อนสุ่มของข้อมูลจากหน่วยทดลองที่ i ที่รับ treatment ที่ j ค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็คือการตั้งสมมติฐานในการทดสอบค่ะ ก็คือค่า เอช ศูนย์ นะคะ จะได้เป็นค่า mu หนึ่ง เท่ากับ mu สอง mu สาม ไปจนถึงค่า mu k ค่ะ ส่วน เอช หนึ่ง นะคะ ก็คือค่าก็คือมีค่าเฉลี่ยอย่างน้อย หนึ่ง คู่นะคะ ที่มีความแตกต่างกัน เมื่อ k นะคือจำนวนประชากรหรือ treatment ที่เราต้องการทดสอบค่ะ
แล้วก็ผลบวกกำลังสองของการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวนะคะ ผลบวกกำลังสองแทนด้วย เอส เอส ถือเป็นกุญแจสำคัญในการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ ผลบวกกำลังสองของการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ ผลบวกกำลังสองของทั้งหมดแทนด้วย เอส เอส ที โดยที่ เอส เอส ที เท่ากับ xij ลบ x bar กำลังสองค่ะ ผลบวกกำลังสองของ treatment นะคะ แทนด้วย S S T R นะคะ โดยที่ xi ลบ x bar กำลังสองนะคะ และค่าเฉลี่ยกำลังสองของ treatment นะคะ แทนด้วย M S T R เท่ากับ S S E กำลังสองส่วนด้วย n ลบ k ค่ะ ผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อนนะคะ แทนด้วย S S E โดยที่ S S E เท่ากับ xij ลบ xi กำลังสองค่ะ และค่าเฉลี่ยกำลังสองของความคลาดเคลื่อนแทนด้วย S S E เท่ากับ S S T ส่วนด้วย n ลบหนึ่งค่ะ นะคะก็จะเป็นความแปรปรวนของทั้งหมด ความแปรปรวนของ treatment แล้วก็ความแปรปรวนของความคลาดเคลื่อนสามารถหาได้จากผลบวกกำลังสองของทั้งหมดนะคะ ผลบวกกำลังสองของทั้งหมด ผลบวกกำลังสองของ treatment และผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อน ตามลำดับโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผลบวกกำลังสองของทั้งหมดก็คือ แทนด้วย S S T เลย เท่ากับ xij ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ xij กำลังสองลบ t กำลังสองส่วนด้วย n มีองศาอิสระของผลบวกกำลังสองทั้งหมดแทนด้วย df เท่ากับ n ลบหนึ่งค่ะ นะคะ ผลบวกกำลังสองของ treatment แทนด้วย S S T R นะคะ โดยที่ S S T R เท่ากับ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับ ti กำลังสองส่วนด้วย ni ลบ t กำลังสองส่วนด้วย n ค่ะ มีองศาความเป็นอิสระของผลบวกกำลังสองของ treatment แทนด้วย df โดยที่ df เท่ากับ k ลบหนึ่งนะคะ และค่าเฉลี่ยกำลังสองของ treatment เท่ากับผลบวกกำลังสองของ treatment หารด้วยองศาความอิสระของ treatment หรือว่า M S T R เท่ากับ S S T R ส่วนด้วย D F นะคะ เท่ากับ S S T R ส่วนด้วย k ลบหนึ่งค่ะ ผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อนนะคะ แทนด้วย S S E นะคะ โดยที่ S S E เท่ากับ xij ลบ x bar i นะคะกำลังสองเท่ากับ xij กำลังสองลบ ti กำลังสองส่วนด้วย ni ค่ะ และมีองศาความเป็นอิสระของผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อนนะคะ แทนด้วย df นะคะ โดยที่ df เท่ากับ n ลบ k ค่ะ และค่าเฉลี่ยกำลังสองของความคลาดเคลื่อนเท่ากับผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อน หารด้วยองศาความเป็นอิสระของความคลาดเคลื่อนนะคะ หรือว่า M S E เท่ากับ S S E ส่วนด้วย D F นะคะ หรือว่า S S E ส่วนด้วย n ลบ k ค่ะ
วิธีการเปรียบเทียบไร้คู่จะใช้ในการทดสอบสมมติฐาน คือการทดสอบโดยการเปรียบเทียบพหุค่ะ จะมีหลายวิธีด้วยกัน อาทิเช่น วิธีค่าแตกต่างนัยสำคัญที่น้อยที่สุด วิธีของดันแคน และวิธีของตุกกี้ค่ะ วิธีค่าแตกต่างที่น้อยที่สุดหรือว่า แอล เอส ดี นะคะ เป็นวิธีหาระยะทางระหว่างค่าเฉลี่ยจากตัวอย่างที่เลือกมาจากประชากรทีละสองกลุ่มค่ะ แล้วนำมาเปรียบเทียบค่า แอล เอส ดี กัน L S D เท่ากับ T infinity ส่วน สอง ค่ะ square root สอง S P กำลังสองส่วน N I กรณีที่ขนาดตัวอย่างเท่ากัน ส่วน L S D เท่ากับ T infinity ส่วน สอง square root S P กำลังสองคูณ หนึ่ง ส่วน N I บวก หนึ่ง ส่วน N I ค่ะ กรณีขนาดตัวอย่างไม่เท่ากัน โดยที่ S P คือความแปรปรวนร่วม และ N คือขนาดตัวอย่างที่ได้จากการสุ่มแต่ละประชากรค่ะ สำหรับ S P นะคะจะเท่ากับ M S E ในตารางการวิเคราะห์ความแปรปรวนค่ะ ส่วนองศาความเป็นอิสระของการแจกแจงจะเท่ากับองศาความเป็นอิสระของผลบวกกำลังสองของความคลาดเคลื่อน หรือว่า D F คูณ S S E ค่ะ ตัวอย่างนะคะจากการเก็บรวบรวมข้อมูลราคาบ้านติดชายทะเลในพื้นที่หาดตะกะ หาดกะลน และหาดป่าตองดังตารางเลยค่ะ โดยที่ราคาบ้านในแต่ละพื้นที่จะมีการแจกแจงแบบปกติ และมีความแปรปรวนไม่แตกต่างกันค่ะ จงทดสอบว่าค่าเฉลี่ยของราคาบ้านมีความแตกต่างกันหรือไม่ในแต่ละพื้นที่ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม Jamovi นะคะ หนึ่ง การกำหนดตัวแปรเปลี่ยนเป็นหาดค่ะ เลือกที่ Measure Type เป็น Nominal ค่ะ สอง การกำหนดตัวแปรนะคะ เปลี่ยนเป็นราคาบ้าน เลือก Measure Type เป็น Continuous ค่ะ สาม นะคะ ใส่ข้อมูลหาดและราคาบ้านลงไปค่ะ ส่วน สี่ นะคะ จะเลือกเมนู Analyze ค่ะ กดที่ ANOVA แล้วก็เลือก ANOVA ค่ะ ห้า นะคะ จะเลือกตัวแปรราคาบ้านใส่ในช่อง Dependent Variable ค่ะ เลือกตัวแปรหาดใส่ในช่อง Fixed Factor จะได้ดังรูปเลยค่ะ ส่วน หก นะคะ เลือกเมนู Analyze ค่ะ กดที่ ANOVA แล้วก็เลือก One Way ANOVA ค่ะ เจ็ด นะคะ เลือกตัวแปรราคาบ้านใส่ในช่อง Dependent Variable ค่ะ เลือกตัวแปรหาดใส่ในช่อง Grouping Variable ค่ะ ไปที่ Post Hoc Test นะคะ เลือก Tukey ค่ะ แล้วก็ที่ Statistic กดเลือกทุกอันเลยค่ะ
นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล อันแรกเนี่ยก็จะเป็นความแปรปรวนนะคะหรือว่า ANOVA ก็จะได้ค่า S S T R นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า ค่ะ ค่า D F อยู่ที่ สอง ค่า mean square นะคะอยู่ที่ แปดร้อยสองจุดห้า ค่า F นะคะจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ค่ะ แล้วก็ค่า p value เนี่ยจะอยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะค่า S S E นะคะก็จะได้อยู่ที่ สองพันสามสิบสอง ค่ะ ค่า D F อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ค่า mean square นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสาม ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น one way ANOVA นะคะ one way ANOVA เนี่ยก็จะได้ค่า F อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ค่ะ ค่า D F หนึ่ง อยู่ที่ สอง ค่า D F สอง อยู่ที่ สิบหก ค่ะ แล้วก็ค่า p value เนี่ยจะอยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งจะสรุปได้ว่านะคะ จะได้เป็นปฏิเสธ H ศูนย์ ค่ะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยราคาบ้านติดชายทะเลนะคะ อย่างน้อยหนึ่งพื้นที่ ในจำนวนพื้นที่ของหาดกะตะ หาดกะลน แล้วก็หาดป่าตองนะคะ มีค่าแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำการเปรียบเทียบรายคู่นะคะ โดยเราจะใช้วิธีการ Tukey Post นะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นหาดกะตะแล้วก็หาดกะรนนะคะ ก็จะได้ p value อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่าค่านัยสำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะได้ว่ามันมีความแตกต่างกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหาดกะตะแล้วก็หาดป่าตองนะคะ ก็จะได้ค่า p value อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสองแปด นะคะ ซึ่งมีค่าไม่แตกต่างกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหาดกะตะแล้วก็หาดป่าตองนะคะ ได้ค่า p value อยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ก็จะได้ว่ามีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งจะสรุปได้ว่านะคะ ค่าเฉลี่ยราคาบ้านติดชายทะเลในพื้นที่หาดกะตะแล้วก็หาดป่าตองนะคะ มีค่าไม่แตกต่างกันค่ะ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยราคาบ้านที่ติดชายทะเลนะคะ ในในพื้นที่หาดกะรนมีค่าเฉลี่ยต่างกันจากทั้งทั้งสองพื้นที่นะคะ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ